หลังจากที่ไปหมู่บ้านแมวกันมานะคะ หนุ่มไต้หวันกล้ามแน่นคนนั้นก็พาไปฉือเฟินค่ะ เออ ตอนนั้นกล้ามแน่นจริงๆนะ เพิ่งออกทหารมาแค่ไม่กี่เดือน แต่ตอนนี้นี่ เอิ่ม อาจจะต้องใช้เวลาในการลดนิดนึง ฉือเฟินเนี่ยจะเป็นที่ที่เขามักจะปล่อยโคมลอยกันนะคะ เคยเห็นภาพไหม ดอนก็ถามว่าอยากปล่อยโคมไหม เราพูดซึ่งไม่ปฏิเสธอะไรทั้งนั้น แล้วฉันจะลองทุกอย่าง แล้วก็แบบเอาดีปล่อยปล่อย แล้วไอ้โคมเนี่ยมันเขียนข้อความลงไปได้สี่ด้าน อ่ะ เราก็ผลัดกันเขียนคนละสองด้าน แล้วด้วยความที่เราเล่าให้เขาฟังว่าเออฉันเพิ่งเลิกกับแฟนมานะ แล้วจริงๆจะมากับแฟนเก่านะไม่ได้มา มาคนเดียว เขาก็เลยเขียนอวยพรว่าขอให้เจอความรักที่ดีนะ แล้วป่านก็เลยเขียนเป็นภาษาไทยว่าเออแค่มีเพื่อนดีๆฉันก็ดีใจแล้ว <laughs> ทางนู้นตอแหลทางนี้ตอแหลกว่า ก็แบบว่าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะ วันนั้นนี่คือสาบานเลยไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณน้าคนที่จะเป็นคนถ่ายรูปให้เราเนี่ย คือเขาโคตรโปร เขาจะบอกให้เราโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาพูดภาษาจีนกับดอน ซึ่งป่านก็ฟังไม่ออกว่าเขาคุยอะไรกัน สักพัก คุณน้าคนนั้นบอกเหมือนประมาณว่าให้โอบอะ แล้วทุกอย่างคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราปฏิเสธอะไรไม่ทันสักอย่างเลยแฟนก็เหมือนแบบเอามือมือมาจับที่ไหล่ เออแต่เขาจับแบบหลวมๆอะ ดูรูปประกอบนะคะ คือเขาก็แบบเหมือนสุภาพบุรุษอะเนาะ แต่ก็เล่นไปตามน้ำ มารู้ทีหลังว่า คุณน้าคนนั้นถามว่า เธอกำลังจีบคนนี้อยู่หรือเปล่า นี่มันร้ายค่ะ แล้วดอนก็ตอบไปว่า ใช่ นี่ร้ายกว่า <laughs> คุณพระคุณเจ้า ก็เขาก็เลยเหมือนแบบว่าโอเคเดี๋ยวฉันจัดให้ เขาก็เลยทำบอกให้ เออ โอบนะทำท่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้รูปประมาณนี้ออกมา ซึ่งหลังจากนั้นก็พอถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จก็เขาก็พาเดินไปที่น้ำตก เออ เราก็ซื้อน้ำกินคนละแก้วอะไรเงี้ย แต่เราก็แบ่งกันกิน คือเป็นคนที่ง่ายมากแบบ ฉันง่ายเกินไปไหมนะ พอมานึกดู พอแบบเดินไปเจออะไรเราก็แบบซื้อแล้วถ้ามันอยากเยอะเกินไปเราก็ซื้อแล้วแบ่งกันกินอะ เออแบบฉันก็ไม่ถือตัวเลยเนาะ มานึกดูจริงๆ เออ ภาษาจีนวันนี้เสนอคำว่า ปล่อยโคมลอย ฟ่างเทียนเติง ฟ่างเทียนเติง แล้วก็น้ำตก ผู้ปู่ ผู้ปู่ คลิปหน้ามาต่อว่าตอนไปเจียวเฟินเป็นยังไง แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงค่ะ